สวัสดีครับ นี่คือ SCI-Indy เรื่องราวความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผิดวิธีอาจจะทำให้มันเสียหายได้นะครับ และคุณรู้หรือไม่ว่าฟอยล์ที่ใช้ห่ออาหารทำให้เกิดประกายไฟในไมโครเวฟได้ครับ
หิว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 มีอะไรกินบ้างเนี่ย
มีไก่เมื่อเช้าอยู่ในตู้เย็นนะพี่
โอ้
ใช่ค่ะ
โห อุ่นเลยดีกว่าโธ่
เค้กก็เป็นคุกกี้กับเค้กนะ แล้วก็เครื่องดื่มรับอะไรเพิ่มไหมคะ เสียงอะไรอะพี่
ฮะ เฮ้ยไฟแลบไฟแลบ
ใครสอนให้พี่เอาฟอยล์เข้าไมโครเวฟอะ
แล้วไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมถึงห้ามนำฟอยล์เข้าไมโครเวฟ
โดยปกติแล้วนะครับเราจะไม่นำโลหะเข้าไปในเตาไมโครเวฟแล้วฟอยล์ห่ออาหารก็จัดเป็นโลหะประเภทหนึ่งคราวนี้เมื่อเราเปิดเตาไมโครเวฟคลื่นไมโครเวฟจะเหนี่ยวนำให้ประจุเคลื่อนที่ประจุเหล่านี้ครับก็มักจะกองรวมกันตามบริเวณแหลมคมเช่นรอยยับของฟอยล์ส่งผลให้เกิดความต่างศักย์บริเวณแหลมคมกับบริเวณข้างเคียงอากาศจึงสามารถแตกตัวเกิดเป็นไฟแลบขนาดเล็กได้ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยเราจึงไม่ควรนำโลหะเข้าเตาไมโครเวฟครับ
ตั้งแต่นี้ไปนะพี่สัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกอ่ะ
เพราะว่าพี่จะระวังมากขึ้น
เพราะพี่จะให้ว่าเวฟให้พี่กินพี่ไม่กล้าเวฟเองแล้วน่ากลัวเหลือเกินอ่ะ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี